โอเคครับ รีวิวอาหารจีนครับ ก๋วยเตี๋ยว number one ของเขาครับ เป็นอย่างนี้ครับ
อีหลี number one อีหลีเพราะว่าหมายเลขหนึ่ง
อ่าเราไม่ใช่ egg อะไรนะ egg noodle นะครับ <laughs> นี่
Rice noodle
white noodle ครับ เป็นไง How are you? What do you think?
อ่า มีลูกชิ้น ลูกชิ้น pork ball
Yummy.
beef ball
Yes โอเค อร่อยครับเมียบอกว่าอร่อย
แต่น้ำซุปมันก็โอเคอยู่
เฮ้ยน้ำซุปอร่อยเลย
แม่นบ่
แกงฮาเลครับ มาจากรัฐอิลลินอยส์
นั่งแต่พุ่น นั่งแต่พุ่น
<laughs> มีแต่คันสวยๆฮะ
มาฮอดพี่ขากลับขี่เครื่องกลับบ้าน
เราจะตามแก๊งฮาร์รี่ไปอันนี้ครับ คันผู้นำไปแล้ว
ดูได้มันเขาก็ย้านรถเหยียบน้ำเนาะ
ตามหลังเพื่อนไป นี่ครับพืชชนิดนี้ครับ เป็นพืชที่ไม่ต้องการน้ำเยอะครับ เป็นสายพันธุ์เดียวกันกับ
ข้อยก็ยังรถห้องคือกันนะพี่แม่
ตะบองเพชรแต่ไม่ใช่ต้นตะบองเพชรจริงๆ สายพันธุ์หนึ่งครับทุกคน เราได้เจอรถไฟอเมริกาแล้วครับ ยาวมาก เป็นไม้ครับผม
ไฟ
<laughs> พอกข้า
ติดในเมืองแล้วเลยรถไฟแล่นช้า
ให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ความยาวขนาด
โอ้นี่ก็ยาวเกิน
ยาวขนาดไหน
ว้าแล้วหัวมันจะเอาไปยังไงอ่ะ
ยังไม่สุดเจอแล้วหัวลาก
หัวน้อยๆนึงแมว
เออ
นี่ครับ หัวลาก
เบรกนี่เบรกตะไกลเลยเด้อ
สุดยอดครับ ทุกคนครับเรามาถึงจุดชมวิวอีกที่หนึ่งครับของ Red Rock Canyon หรือว่าภูเขาหินแดงครับ ครับ Red Rock Canyon โอเคครับพรีเซนเตอร์หลักของเราคุณแนนมาขอถ่ายรูปก่อนครับ ขอป้ายครับผม มีเพื่อนบ้านฝรั่งมาถ่ายด้วยนะครับ <laughs> นะครับ Red Rock Canyon
อ่ะ
เขาถ่ายให้ไหม
ไม่เนาะ
สวยงามไหมคุณแนน ที่สุดแล้ว
ไม่นี่ ดูค่อยถ่าย
ไหน
ดู
สวยกันนั้นละ
แล้วดูสะดูแฟนถ่าย
สวยขนาดนี้แหละครับทุกคน
โอ้ย
ผู้ชม โอเคครับเลยไปกันต่อ ที่ เดินทางไปไหนกันต่อนะ ไปดู Red Rock มุมใกล้ๆหรืออาจวันนี้อาจจะขี่ผ่านครับ
ถ่ายให้ใหม่
โอเค
อะไรลูก
ทิวเทือกเขาฝั่ง Red Rock ครับทุกคน สวยงามมาก ภูเขาจะเป็นร่องเป็นชั้น ตามธรรมชาติครับตรงนี้ โอเคครับทุกคน เรามาถึงทางขึ้นสู่ Mountain Park Mountain Land State Park สวน บนภูเขา เดินกันขึ้นไปต่อครับ โอ้โหคุณศรีภรรยาไม่รอกันเลย คุณแนน ไปมุมไหน โอเคนะ get get the mapping นะ
Mapping no mapping
<laughs> เดินแบบ no mapping เอาแบบไม่มีแผนที่ในใจครับวันนี้ครับ
Freedom
เราต้องศึกษาแผนที่กันก่อน กระบองเพชร
กินได้ไหม
นี่ไงกระบองเพชร เหมือนที่อยู่บ้านเราเลย <laughs> อะไรไม่รู้ รู้สึกว่าเป็นตะบองเพชร
อันนี้เขาเรียกว่า Spring Mountain Landscape State Park
คือสวนที่อยู่บนภูเขาอ่ะ ให้เราไปเดินเที่ยว
ชื่อชื่อเขาชื่อเขา ชื่อ Mountain นี้
อือฮะ
อือฮึ
ไม่ใช่ Red Rock
มีพื้นที่ห้าร้อยยี่สิบเอเคอร์
ยังไม่ถึง Red Rock Red Rock Canyon
ไม่เราไป Red Rock มาแล้วไง ตอนนี้เราออกมาจาก Red Rock เห็น Red Rock อยู่ด้านหน้าเห็นไหมครับ เออ
ใช่ เราผ่านมาแล้วครับ Red Rock ครับ
นี่ เรากำลังจะ trail trail หนึ่งชั่วโมงขึ้นไป
แต่ว่า
Top Park Crossing นี่ค่ะ
จะไปเส้นนี้ไหม
เราจะขึ้นไปแล้วยับยับ
Lake Harris Overlook Trail ขึ้นไปจะไปดูทะเลสาบบนเขาไหมไปก็
ไหนทะเลสาบ Overlook Trail
นี่ไงทะเลสาบ
โอเค ไป
ไปทุกคน มาเพื่อสิ่งนี้ <laughs> แล้วเราขึ้นมาถึง Spring Mountain Range State Park ครับ บนยอด Mountain ข้างหลังจะเป็น lake ครับ หรือเรียกว่าทะเลสาบ สวยงามมากครับ ข้างหลังจะเป็น Red Rock Canyon หรือว่า ภูเขา สีแดงครับ รูปสีแดงโน้นอยู่ ข้างหลังผมเห็นไหมครับ ข้างบนลมแรงมากครับทุกคน ต้องระวังครับ เป็นหินครับตรงนี้ ค่อยๆไต่ลงฮะ พอเจ้าหน้าที่ครับมาไล่ลง ต้องรีบลงครับผม ไปคุณแนน นะครับเจ้าหน้าที่ ต้องรีบลงให้ไว เจ้าหน้าที่ครับ แต่ว่าเราเดินมายังไม่ถึงครึ่งเลยครับทางลง เวลาต้องกระชับ เพื่อทำเวลาให้ลงให้ทัน โอ้ขึ้นมานี่ก็เหนื่อยหอบแล้วครับ หมดได้แล้วไปคุณแนน ทุกคนทางผ่านครับ เรามาเจอ หลุมศพของ บุคคลที่นี่ครับ ข้างหลังนะครับ คุณวิลสัน ดีครับเราไม่ได้มาลบหลู่เลยนะครับ เราถ่ายมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน เพื่อเป็นเกียรติและสักการะครับผม นี่ครับ My Map ของเรา เป็นทางไฮกิ้ง สู่ยอดเขา จากเขายอดนู้น สิ้นสุดทางเดินการเดินทางครับของการมาท่องเที่ยวครั้งนี้
วิดีโอนึกว่ามันถ่ายอยู่
อนุญาตปิดคลิปกันเพียงเท่านี้ครับ